ว่าไงพ่อจะบอกได้หรือยังว่าใครอยู่ในห้องน้ำ
เออ ออมมั้ง
พ่อ
ไม่ก็เจ้าปันนั่นแหละ
ไม่
ไม่ก็
ด็อกเตอร์ค่ะเลิกเดาเถอะค่ะนู่นคุณออมอยู่บ้านคุณหมงนู่นค่ะส่วนคุณปันก็ไปทำงานยังไม่กลับยังไงก็ไม่ใช่สองคนนี้แน่นอนค่ะ
ขอบใจนะบานเย็น
พ่อ บอกมาเดี๋ยวนี้ ใครอยู่ในห้องน้ำ
หมองเองครับ
คุณหมอง
ขอโทษครับพอดีน้ำที่บ้านไม่ไหลครับเลยอาศัยมาอาบน้ำบ้านหมอเนี่ยครับ อาบเสร็จเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะครับไปแล้วนะครับผม
เดี๋ยวค่ะคุณหมง คุณหมงเดินมาจากบ้านด้วยชุดนี้เหรอคะ
ครับ ผมไปก่อนนะครับผม
เดี๋ยวพ่อไปส่งพี่หมงก่อนเดี๋ยวพี่หมงอายครับพี่หมงพี่หมงทางนี้ทางนี้ทางนี้ ครับพี่หมง
พ่อพ่อ นัดกันไปตีกอล์ฟอีกแล้วใช่ไหม
เออตีกอล์ฟเปล่าเลยแม่คือ เพราะว่าพ่อจะเล่นหมากฮอสกับพี่หมงนะ
อ๋อใช่ นี่ตามหมากฮอสอยู่นี่เองหาว่าอยู่ตรงไหนไปไปไปขอโทษขอบคุณครับไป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 เล่นหมากฮอสกันไป
ครับครับ
คุณหมงพ่อ พ่อ
แม่ ตัวโกงไปแล้วที่นี่ก็เหลือแต่พระเอกออกโรงนะสิเฮ้ยเฮ้ย
ที่เกิดว่า พระเอกโดนนางเอกปฏิเสธเหมือนตัวโกงเหรอพี่
ก็เตรียมตัวลงลงสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อืม
มั่นใจหน่อย ลูกผู้ชายไป เอาไม่มั่นใจแล้วเอาขุนแผนพกไปหน่อยไม่เฮ้ยเฮ้ย
มีอะไรหรือเปล่าเจเจ
อ๋อ คือ เราเห็นออมนั่งเครียดๆอยู่ตรงนี้ ออมยังเครียดเรื่องพี่เบนซ์อยู่ใช่ไหม
เราแค่เสียความรู้สึกอะ เราคิดกับพี่เบนเป็นพี่ชายมาตลอด แต่พอพี่เบนคิดกับเราเป็นแฟนแล้ว เราเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้
อืม แปลกดีนะ เห็นออมเนี่ย แอบปลื้มพี่เขามาตั้งนาน
ก็ถ้าพี่เบนเขาชอบออมจริงๆนะ เขาน่าจะออกตัวจีบออมตั้งแต่แรก ไม่ใช่ปล่อยให้ออมคิดว่าเป็นพี่น้องกัน เป็นเพื่อนกัน แล้วอยู่ๆก็มาขอเป็นแฟน ออมรับไม่ได้ เจเจ ออมขอยืมหูฟังหน่อยดิ
อ๋อ ได้ได้ ออม ออม เราชอบออมนะ คือ เรารู้มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า เราเป็นเพื่อนกันแล้ว
ก็รู้เราเป็นเพื่อนกันแต่ฉัน
และออมก็คงเปลี่ยนความรู้สึกไม่ได้
ไปไกล อยากเป็นอะไรที่มากกว่านั้น
แต่ว่าที่เราบอกออมอ่ะ
ก็รู้ว่ามันไม่ควรแต่รักห้ามได้ที่ไหนกัน
ก็เพราะว่า
เลิก
เราก็เปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อออมไม่ได้เหมือนกัน
เรื่องมันเป็นแบบนี้หนึ่งคือหึงเมื่อใครใกล้เธอสองคือพาเวลาห่างกัน
เราชอบออมมานานแล้วนะ
สามคิดถึงเธอทุกวันเพื่อนกันไม่เป็นแบบนี้ สี่ก็อยากสบตาส่วนข้อห้าน่ารักสิ้นดีหกจึงรอ
ปัน ตกลงปันตัดสินใจยังไงอะ
เราก็ยังไม่รู้เลยอะ ถามว่าเรารักงานที่นี่ไหมเราก็รักนะ แต่ว่าพี่วินเขาเป็นรุ่นพี่ที่ชวนเรามาทำงานที่นี่ตั้งแต่แรก ถ้าเขาออกเราก็ต้องออก
ปัน เธอต้องตัดสินใจดีๆนะ
นี่ถ้ารู้เราลาออกแล้วจะจ๋าแตะอ่างเราอย่างเงี้ยนะเราลาออกทุกวันเลยนะ
อืม พูดอย่างนี้อีกอะไรก็ไม่รู้
ล้อเล่นก็เราไม่อยากให้จ๋าเครียดไปกับเรานี่นะ
Ars longa vita brevis มันแปลว่าอะไรเหรอปัน
เป็นคำสอนของอาจารย์ศิลป์เตรียศรีเนี่ย เป็นภาษาอิตาเลียน แปลว่าศิลปะยืนยาวชีวิตสั้น
ศิลปะยืนยาว ชีวิตสั้น
มันเป็นความยิ่งใหญ่ของงานศิลปะนะ คืออายุของงานศิลปะเนี่ยมันยืนยาวมากกว่าชีวิตของคนเรา ต่อให้เราตายไปนะแต่ว่างานศิลปะก็ยังคงอยู่
อ๋อ
ปัน ตกลงแกจะลาออกกับฉันใช่ไหม
ผมไม่ลาออกแล้วครับ ผมจะอยู่ที่นี่ต่อครับ
นี่ปันฉันจะบอกอะไรแกให้นะ ถ้าแกจะอยู่นี่ให้เขาหักเงินเดือนแล้วอดข้าวอดน้ำไปอย่างนี้เหรอวะ
ครับ
อืม ปัน อย่างแกอย่างฉันเนี่ย ออกไปก็มีบริษัทใหญ่ๆคอยต้อนรับอยู่แล้วเว้ยเงินเดือนมากกว่านี้สองเท่าสามเท่าด้วยซ้ำไป แล้วแกจะอยู่จมปากดักดานอยู่ที่นี่ทำไมวะ
ถ้าความสุขของผมคือเรื่องเงินนะพี่ ผมคงไม่เป็นพันธรักษ์ที่นี่ตั้งแต่แรกแล้วล่ะ แต่ว่าความสุขของผมอ่ะมันคือการได้อยู่กับงานศิลปะ ได้ดูแลงานศิลปะที่มีค่าของศิลปินดังๆเพราะว่าต่อให้ผมตายไปนะพี่ งานศิลปะที่ผมเคยดูแลเนี่ย มันก็ยังคงอยู่ให้ลูกหลานของผมเนี่ยได้ดูแลแล้วก็ชื่นชมมันต่อไป
Ars Longa Vita Brevis
อยู่ด้วยกันต่อนะพี่
ก็ได้ แต่ที่อยู่นี่ไม่ใช่เพราะอะไรนะเว้ยแค่กลัวเด็กๆมันมาถามเรื่องศิลปะแล้วไม่มีใครตอบได้แค่นั้นเอง
โอ้ เท่มาก
อ้าวธรรมดาแกลองไปถามพี่มนเทพดิลองไปถามดูดิลีโอนาร์โด ดาวินชีเป็นใครมีสิทธิ์ได้ตอบเป็นพระเอกไททานิก นั่นมันลีโอนาร์โด ดิคาปิโอเว้ยโธ่
เล่นเองตบเองด้วย
พี่มนเทพสวัสดีค่ะ
เฮ้ย
ตัวดิโถเอ้ยนึกว่าจะแน่
เก่งนักนักเรานี่ถ้าไม่เห็นว่าเป็นแฟนปันฉันเล่นไปแล้วเนี่ย
เฮ้ยเป็นเพื่อนกันครับ
ไอ้ยะ เพื่อนกัน
ครับ ดีใจมากเลยพี่
Look-Pee-Look-Nong ยังไม่จบ เดี๋ยวกลับมาติดตามชมกันต่อนะครับ